สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมไอ Mocyc.com นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่งานนะครับผม Bridgestone นะครับผมจริงๆอ่ะมันเป็นงาน Bridgestone Track Day นะครับแต่ว่าก่อนหน้า1วันอ่ะเป็นงาน Bridgestone ที่เขาเรียกว่าลมสื่อและอินฟลูเอนเซอร์นะครับมา test ยางนั่นเองนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ลงไปขี่แล้ว1รุ่นนะครับก็คือ ยาง slick นะครับ V02 ของ CBR 1000 Triple R นะครับผมซึ่งต้องบอกว่ายางเนี่ยเกาะมากๆเลยนะครับแล้วก็รถแรงมากๆเลยโอเคครับผมภายในงานบรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูยางว่ายางเป็นยังไงบ้างครับแต่ตอนนี้เขาห่มยางอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะครับไปเลย ครับผมภายในงานนะครับผมก็จะมีรถหลากหลายแบรนด์มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha Suzuki นะครับ Kawasaki KTM Harley นะครับผม BMW นะครับ Aprilia นะครับผม เรียกว่ามีให้เลือกเราได้ test จุแบบจุใจเลยครับเพราะว่า ยางอ่ะมียางเกือบทุก segment เลยยกเว้นที่เป็นยางวิบากที่เขาไม่มีให้นะครับเพราะว่าในสนามช้างก็ไม่เหมาะใช่ไหมครับ ก็ยางหลากหลายที่ผม test ตอนนี้ก็มี V02 แล้วก็มี R11 นะครับผม เดี๋ยวคันต่อไปเดี๋ยวผมต้องไปขี่ Aprilia นะครับผมที่เป็น R11 เหมือนกัน นะครับเดี๋ยว feeling เป็นไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม เอาละครับผม Aprilia RS V4 นะครับผมคันนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมกับ Aprilia เช่นกันนะครับกับที่ในตระกูล V40 นะครับ
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, 'cause my messages are timeless.
อ๋อครับหลังจากที่ผมขี่ Aprilia RS V4 ไปเรียบร้อยนะครับผมกับยางที่เป็นของ Bridgestone นะครับผมนี่ ซึ่งแน่นอนครับว่ายางที่เราขี่ไปเป็น R11 นะครับ เป็นยางที่ยางมีดอกนะครับผมแต่เป็นยังเกรดแข่งขันอยู่นะครับ Racing นะครับผม R11 ก็ถ้าเป็นรถ V4 ที่ V4 สำหรับ Aprilia นะครับคือรอบต้นไม่ได้จัดจ้านมากใช่ไหมยางเอาอยู่สบายเลยครับผม แต่ว่ารอบปลายนะโคตรมานะครับ Aprilia แบบมาแรงมากนะครับผม เรียกว่าขี่สนุกเลยนะครับกับ Aprilia ซึ่งยาง R11 ที่ผมขี่นะครับก็จะมี Aprilia นะครับผม IV4 แล้วก็ มี R1 นะครับ ส่วนยาง slick V02 นะครับผมก็จะเป็น Honda CBR 1000 Triple R นะครับผมหรือ RRR นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็บอก feeling คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวให้ไปดูตัวรถนะเดี๋ยวผม insert คร่าวๆเอานะครับ อันนี้เป็นยาง R11 นะครับผมเรามาดูยางหน้าก่อนนะครับยางหน้าก็นะครับผม เป็นยาง เนื้อเดียวกับเนื้อ slick นะครับผมแต่ว่าเป็นมีดอกนะครับผมเป็นยางที่มีดอกนะครับใช้ในการแข่งขันกัน ก็ feeling การขับขี่นะครับยางตอนนี้ก็สำหรับรถ R1 อ่ะก็คือว่า R1 อ่ะมันเป็นรถที่ torque ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแล้วเรา เดินคันเร่งปุ๊บท้ายก็จะมีแบบของขวางนิดนึงนะครับแต่ก็ยังเอาอยู่นะครับ ด้วยความถ้าถามว่าพลิกรถนะครับผมรถตัวรถเนี่ยกับยางนะครับพลิกง่ายอยู่นะครับ ก็ ปุ๊บหักเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ สำหรับ feeling การ เดินคันเร่งในโค้งนะครับ ถ้าเป็นโค้งแคบๆแล้วเราเดินไวก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างโค้ง9สนามช้างมันก็จะมี slick นิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นโค้งยาวๆไม่มีปัญหาเลย สามารถดึงรถเอาอยู่สบายๆนะครับ เรามาดูยางหลังกันนะครับผมนี่ ยางหลังนะครับ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดู V02 ต่อนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถที่เป็นยาง slick กันนะครับ ซึ่งเป็นตัว V02 นะครับนี่ ก็หน้าตาครับรถยาง slick นะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง ครับผม นี่คือยาง slick นะครับผมก็ตัว feeling เนี่ยต้องบอกว่าตัวรถนะครับ ผมก็ เอาอยู่เลยนะครับ เดินคันเร่งได้เลยนะครับ ผม คันเร่งสม่ำเสมอได้เลยนะครับ ก็เปิดได้เลย เปิดรอยเปิดเป็นรอยนะครับ ก็เรียกได้ว่า เจ๋งนะครับผมยาง V02 นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว ผมจะไปรีวิวนะครับผมตัว R11 และ V02 นะครับผมซึ่งเป็นคอนเทนต์เขียนนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ย เป็นยางนะครับผมที่ใช้ในการแข่งขันนั่นเองนะครับผมแล้วจะเป็นยังไงฝากติดตามมันด้วยนะครับผม ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ